แล้วก็ต้องบอกว่า นะ มันจบแล้วครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
Radiant's middle barracks are under attack.
นาวีบุก ขึ้นมาหมด
Radiant's middle barracks has fallen.
แล้วครับแล้วกำลังจะจบเกม เอ็มพาย ตายหมดเกลี้ยงแล้วก็
Radiant's middle tower has fallen.
ชัยชนะ
Radiant's middle tower has fallen.
เป็น ของ นาวีฮะ ยินดีกับพิทเบอรี่ด้วยครับ
Dire victory.
นะ ขอแสดงความยินดีกับพิทเบอรี่ด้วย ตามนั้นแหละครับตามนั้นแวะมา ทักทาย เห็นหน้า MermaiD จะได้ นอนหลับฝันดี ลากันตรงนี้ครับด้วยชัยชนะของนาวีโอ้ยเย่